พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สิบเจ็ดข้อที่ สิบสามถึงสิบห้า บันทึกว่า แต่เอลียาบอกนางว่า อย่ากลัวเลย จงไปทำตามที่เธอพูด แต่จงทำขนมก้อนเล็กให้ฉันก่อน แล้วเอามาให้ฉัน ภายหลังจึงทำสำหรับตัวเธอและลูกของเธอ เพราะพระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า แป้งในหม้อนั้นจะไม่ขาด และน้ำมันในไหนั้นจะไม่หมด จนกว่าจะถึงวันที่พระยาเวห์ทรงส่งฝนลงมายังพื้นดิน นางก็ไปทำตามคำของเอลียา แล้วนางและครอบครัวกับเอลียาก็รับประทานอยู่หลายวัน ข้อคิดจากพระวจนะ อย่ากลัวเลย หนึ่ง อย่ากลัวที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาเมื่อมีพระเจ้าอยู่ด้วย ทุกอย่างมีทางแก้ สอง อย่ากลัวที่จะให้พระเจ้ามาก่อนในทุกเรื่อง ให้พระองค์เป็นที่หนึ่งในชีวิตของเรา สาม อย่ากลัวที่จะเชื่อฟังและทำตามเสียงของพระเจ้า สี่ อย่ากลัวที่จะต้องเสียบางอย่าง เช่น เสียสละ จ่ายราคา หรือลงทุน เพื่อให้ได้มาซึ่งพระพรจากพระเจ้าที่นับไม่ได้เลย ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ